สบายดี
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
อ่า อีหลาสิไปไส
จ้า ใช้บ้านเก็บใบแย่
เว้าดีดีอย่าสิเว้าเว้าแนวนั้น เว้าเป็นคำเว้าดีลูก เว้าเบิดสิไปไส
ไปตลาด
เออ เว้าให้มันเป็นเสียงเป็นถ้อยห้อยความอย่าสิเว้าเล่นแนวนั้นเด้อลูกเด้อ ได้ยินบ่
ใครว่าแม่เล่าเรียน ใครอยากเว่าแนวนั้นใครมาก
มันบ่ม่วนลูก มันฟังบ่ชัด อย่าสิเว้าแนวนั้นมันบ่งาม สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราสิไปตลาดเนาะตอนเช้า บรรยากาศตอนหกโมง
บ่เว้าไทยให้เจ้าฟัง
เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศยามเช้า
มา
สาวต้อยก็ขายของ
มา
เอ้อ
คำสาปข้อยสิว่าเว้าไทยให้เจ้าฟัง
โอ้ย เจ้าเว้าฟังความลูก เจ้าเว้าแนวนั้นมันบ่มา มันบ่งาม มันฟังบ่ม่วน เราสิไปหาซื้อแนวกิน จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้อง พาลูกไปนำ ไป ปลุกสายป่านตื่นแต่เช้ามื้อนี้ ปกติเพิ่นก็ตื่นหกโมง ตื่นหกโมงก็วนแต่นำโทรศัพท์ คันอยู่แต่ห้องก็ได้ พาเพิ่นออกไปนอกซะ บรรยากาศยามเช้าก็คนหลายอยู่เนาะพี่น้อง เขาเจ้าเที่ยวเต็มอยู่ใดแถวนี้เนาะ โอ้ยรถก็ขายได้แล้วบ่
ไปจานหนึ่งเลย
อืม
เอามันไปกระจานหนึ่ง
อืม
ไปดังเนี่ยไปอย่างละอันไปอย่างละอัน
โอ้
แล้วซุ่มสุ่มพักแล้วกันไป
เฮ็ดหยังกินดีวะ
จักแต่ละมือจะเสร็จจังแนวกินค่ะ
เดี๋ยวสิไปหาย่างตลาดเลาะเบิ่งซื้อแนวกิน มาเฮ็ดกินเช้า
ขันไปตอนเช้าหันสิมีของมาจักบ่ทันเคยไปตอนเช้าเถื่อของมีแต่เที่ยงหลังเที่ยงบ่าย้
บ่ โอ
บ่ทันเคยไปตลาดตอนเช้าจักเถื่อ
โอ้
มันจะมีของแปลกๆต่างๆนะก็ทันเคยไป
สิลองไปหาซื้อแนวมาเฮ็ดกิน ไปเบิ่งแม่สิอวยรถก่อน มากดเงินก่อนพี่น้อง <laughs> เบิดเงินใช้ กดเท่าใดก็บ่พอ <laughs> ท่าแม่อยู่นี่เด้อ
เบิดเงินแล้วพากันไปซื้อขนม
ยืนท่า บ่ แม่มาซื้อของก็คือซื้อของโลด ยามมาพี่ก็ได้ ลงมา ลงมาก็ได้บ่นั่งอยู่รถดอก อย่า อะ ถ้าเป็นกดแล้วก็ ไปไป ปานไป ไปปานมานั่งท่าแม่ โอ้เขาก็ขายดีเนาะปิ้งไก่ทอดไก่เนาะ ทอดไก่อยู่หน้านี่ ไป โอ้ ไงดีเอารถไปแล้วเด้อ ถอดกุญแจ อ่าเอาเงินขึ้นเออ
เรียบร้อย
กดแล้วค่ะ
กดแล้ว
มาถึงตลาดแล้วค่ะ นี่ให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้เรามาตลาดกับลูกสาวค่ะ เอ้ยลูกสาวตื่นเต้นไหมดูสิของขายเยอะ
เป็นค่ะแม่
ของขายเยอะมาก แต่ว่ามีแต่ของขายส่ง นะไม่มีของขายปลีก
ของแบบ
เดี๋ยวเราจะมาตลาดกัน อืม เราจะไปตลาดผัก
คุณแม่ เราให้เราถือกล้องให้
อะไรนะ
คุณแม่จะ ที่บอก ถือกล้องให้หน่อย ผมจะตก
เออคุณลูกก็ต้องถือดีๆค่ะ ถือดีๆค่ะ เออเห็นไหม โอ้โหของขายเยอะมาก
โอ้โห ผักฝรั่งน่ากินมาก
ฮะ ฝรั่งน่ากิน จับดีๆค่ะ อือหือ เรามาดูกัน ไปทางไหนดี ตรงไหนตลาดผัก มาตลาดเช้า ร้านผักแต่ว่า ผักหม้องอันนี้ที่มันถูกอะเขากำลังลังเรียงกันเข้ามาเนาะ เขาเก็บไปแล้วเนาะงวดหนึ่ง งวดกลางคืนน่ะ น่าจะบ่มีหรือว่าบางทีก็หาก็มาตั้งเนาะ ที่บ้านปานอย่าออกไปเด้อลูกย้านรถ นี่หาย่างซื้อแนวกิน จักสิเฮ็ดหยังกิน ถ้าจะเป็นบ่อนขายบ่อนนี้จะเป็นของถูกเนาะพี่น้อง ถ้าขายอยู่ข้างในอะจะแพงกว่ากันสิบบาท ยี่สิบบาทนี่แหละ แพงกว่ากันหน่อยหนึ่ง ไป เบิ่งเขาจะลงของเนาะพี่น้อง นี่แหละ เขาจะเอาของมายามนี้ ยามเช้าบางทีก็เที่ยงคืนเนาะพี่น้อง บางทีของมาฮอดเที่ยงคืนกลางคืนจั่งซี้นะก็ลงของ ตลาดไทเวียกเฮ็ดหลายพี่น้อง แล้วแต่เราอยากเฮ็ด มีแต่รู้ เฮ็ดหยังกินดีนะ ย่างตลาดสองแม่ลูก พาลูกสาวมาย่างเบิ่ง ตลาดเห็นบ่ ตลาดใหญ่ไพศาล มีแต่ของขายเยอะแยะเลย เห็นบ่ลูก เป็นปะปะ เดี๋ยวเราถ้าเขาลงแล้วนะบ่นะ เราก็ได้ซื้อนะ เขาสิมีเวลาขายจนฮอด บ่ายเนาะพี่น้องบ่ายโมงหม้องอันนี้ แล้วก็สิมี แบบเจ้าใหม่มาอีกนะวนเวียนหมุนเวียนกัน บ่รู้เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดก็บ่บ่รู้คือกัน มันเป็นแบบขาจรบ่หรือจั่งใดบ่รู้ เราสิซื้ออิหยังเดะมื้อกิน
มันจะก็ดึงจานนะ
ฮะ
มันจะ ก็ดึงจานนะ
กล้องวงจร อืมกล้องวงจร รอเขาเจ้าลงของแล้วก่อนพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าลงแป๊บเดียวดอก ทางนี้ขายย่อยคือกันแต่ว่า จะแพงกว่ากันนิดนึงฮะ
ดึงบะเม็ดยังอยู่อ่ะนะ
ลุงบอม ลุงบอมก็เฮ็ดเวียกแล้วลูก
เรียก
โดย
บอกคุณมา ตื่นนะ
จักแหละ
ตื่นสามารถละ
จักแหละ
ตื่นสามารถไปเห็นเนี่ย
ของของสิใหม่ๆก็มีแต่นั่นแหละพี่น้องครับ ร้านตัวนั้นแหละสิมีของใหม่มาเรื่อยๆนะ
จะเริ่ม
แต่ถ้าเป็นทางในจะเป็นของเก่า
นี่นะแม่นะ
ซ้ำเดิมเนาะเคยขายอิหยังก็ขายอันนั้นจั่งซี้นะ ขายข่าก็ขายแต่ข่าจั่งซี้นะ ขายหัวไชไคร้ก็ขายแต่หัวไชไคร้จั่งซี้ แต่ถ้าบ่อนนี้ มันสิมีของแปลกใหม่มาเรื่อย ของแบบ บ่รู้นะแต่ว่า ลองเบิ่ง ท่าเบิ่งท่าแล้วก่อน สิซื้ออิหยังเดะไปกิน หน่อไม้ก็ได้กินแหล้วเนาะแกงหน่อไม้ก็ได้ เขาลงเป็นลังเป็นลังได้พี่น้อง เงินถึงถึงถึงโอ้ผักอันนี้ก็มีแต่ผักนี่เนาะ ซื้ออยู่นี่สิถูกกว่า พริก ก็ขายส่งคือกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดทันก็ได้ถูกบ่จัก บ่รู้เนาะ ผู้ใดเคยจอดอยู่ไสก็จอดอยู่หั้นเลย รอท่าเขาเจ้าลงแล้วก่อน ม่วนบ่ เฮ็ดดีดีเบิ่งค่ะเฮ็ดปกติเบิ่งค่ะบ่เอก <laughs> บ่แอ๊บแบ๊วเบิ่ง อืม อุ๊ย ว่าแอบ อุ๊ย ว่า ถ้าเขาเจ้าลงแล้วก่อนพี่น้อง ของอีสานเนาะพี่น้อง ผักแว่นก็มีเดะ ผักตู้ก็มีผักแว่นก็มี ผักแว่นก็มี แต่เขาเคยซื้อเขาก็มารอเนาะ เขาก็มารอท่าเอาของเนาะ ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อน เราสิซื้ออิหยังบาดนี้ มีแต่ผัก มาหาของอันนี้ ผำก็มีขายพี่น้อง แต่จักสิซื้อหอยอยู่ไส อ่อมผำใส่หอยก็แซ่บเดะ
แล้วเขาบอกเขาเลย
ฮะ
แล้วเขาบอกเขาเลย
ก็เขาบอก ไผบอก
คนอื่น
เป็นหวัดนะโอ้ บอกว่าจั่งใด
บอกว่าอยู่ข้างหน้า
อยู่ได้สองวันค่ะ อันนี้มันอยู่ได้ไม่นาน
จักสิซื้อหยัง <laughs> อยากแต่ว่าสิซุปเห็ด ซื้อเห็ดไปซุปแล้วก็ซื้อกบ เด้อบ่ มามามา เห็ดโลเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบค่ะ
อืม ซื้อเห็ดไปซุปใส่กบบ่ เอาครึ่งโลค่ะ
ซื้ออันเดียวก็เมื่อ ซื้ออันเดียวก็เมื่อละ
อืม โลละครึ่งโลก็เก้าสิบบาท
เดียวก็เมื่อแล้วว่าแม่
ฮะ
อันเดียวก็เมื่อแล้วบอก
แพงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปสูบใส่กบหาซื้อกบ ป่น แล้วก็ลวกผัก เอาบ่ คือเผ็ดเอานี่แหละ <laughs> บ่จักสิกินอิหยังพี่น้อง ยืนไปยืนมาแล้วก็สะเดอสะเด จักสิกินอิหยัง ลวกผักแคบ่ เอาผักแคก่อนจักถุงหนึ่ง ไปลวกกินกับแจ่ว อันนี้กำเท่าไหร่คะ
ฮะ
กำเท่าไหร่
อันนี้โลละแปดสิบบาท
ขายเป็นโลเหรอ <laughs> ก็จะขายเป็นโล
พี่พี่นับดูก่อนนะหนูหนูทอนตังค์ถูกปะลองนับดู
ยามพาจะไปใช้ไปหน้าไปไป ซื้อได้แล้วพี่น้อง <laughs> มาเลาะตลาดก็ได้ว่าสิซื้ออิหยัง จะซื้อแนวไปกินกับป่น บักพริกก็มีนะ หอมก็น่าจะมีนะ จะซื้อไปนำ ซื้อหม้องเขาเจ้าขายย่อยก็ได้หอมนะ ผักขา โอ้โฮ ผักขาเยอะมาก มีแต่เขาเจ้าขายส่งเนาะพี่น้อง เขาเจ้าฟ้าวขายปับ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 หั้นนะ อื้อ ถั่วพู ปาน มันน่ะถุงใหญ่หลาย <laughs> ถั่วพูงามงาม ถุงเท่าใดเดะ กินกับแจ่ว ปะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย
ตลาดเงียบว่า
บ่ได้หยัง ได้แต่เห็ดกับผัก
ตลาดเงียบว่าวันนี้
ฮะ ก็บ่เงียบดอกก็คนมีอยู่หั้นบ่หลายปานใด ผักอันนี้พี่น้องหมกถั่วพูไปกินกับแจ่วกับป่น แล้วก็ผักปังซื้อไปให้ลูกสาวลูกสาวมักแรงผักปัง
บ่มี นะคนได้เป็นได้รถกันไล่เป็นได้นะ
ซาวบาทพี่น้องอุ้ยงามเป็นงาม
เห็นไหมล่ะ
ไป โอ้ย เดี๋ยวเราไปซื้อ ตลาดปลาเดี๋ยวไป ไปซื้อกบมาป่น ป่นกินตอนเช้า ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตลาด ปลาพู้นแหละพี่น้อง หยับไปหน่อยค่ะ ตลาดปลาเลยพี่น้อง โอ้โหเขาเจ้าขายกบอยู่ไส ขายกบอยู่ไหน มันใหญ่หลาย <laughs> เราบ่เคยมาเนาะ
ลองขับรถไปดูตรงนั้น มันใช่กบหรือเปล่า
เอาจับกล้องให้แม่หน่อย เอาถือ
มีกบอีกแล้วเหรอคะแม่
ใช่ อ่า ไว้
เนี่ย
เออ ไป จับนะจับดีๆ เดี๋ยวไปหาซื้อกบก่อน
เห็นจะยากเลย
ไม่เห็นจะยากหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าบ้านมัน
เออนี่ไงกบ นี่ไงกบเนี่ยโอ้โห เจอพอดีเลย โลละแปดสิบห้าโลละเก้าสิบ นี่กบขั่วแล้วเลยเนาะพี่น้อง ลายเป็นลาย
กบอะไรเนี่ยทำไมเลือดออกหมดเลยอ่ะ
เอากบ ครึ่งโลจ้ะ
<laughs>
ครึ่งโลกี่ตัว สามตัว
อ่ะ มันมีแต่เลือดออกอยู่เนาะ
สี่ตัว
เลือดออกเบิด
สี่สิบ ห้า โอ้สี่สิบห้าบาทพี่น้องอยากกินกบก็สบายกบอันนี้มันแสบเลย มันเหนือหลาย สี่สิบเก้าห้าสิบบาท อุ้ยแมงกะพรุนน่ะ อยากกินแมงกะพรุนน่ะ <laughs> เป็นทงเป็นทงอยู่ ของหมักได้แมงกะพรุน
มันกินดอกค่ะแม่ เออก็คุณมันอันตราย
เฮ้ยนี่ไงหอยขม ไปกลับบ้าน
ผม
เอา จับโทรศัพท์แม่หน่อยจิ
โอเคค่ะ
อ่ะ จับแป๊บหนึ่ง
ไม่อยาก
ไปกลับจ้า
อยากอยาก
ให้ป้าลุง
อยาก
อ้าอย่าเอาบังตาแม่ตีแม่บ่เห็นทางเลยเด้อ นี่เอาทำนี่ นี่ เออ
แม่
ใช่ เพิ่นบ่ให้ขี่รถกลับเลยนะ
แม่เห็น
ฮะ
ทางไหมอ่ะ
เห็นแล้วค่ะ โอ้โห ของขายเยอะแยะเลย หมูมาเป็ดไก่หนูนี่ก็มี อู้ อุ้ยหอยก็มีอ่ะ เอิ้ง
ไม่ซื้อหรอกค่ะแม่
ว้าย มีทั้งหอยทั้งปูนาทั้งข้าวอ่ะ
ไม่
เบิ่งเบิ่ง
ไม่มีตังค์
หอยก็มี โอ้โห มีหมดเลย เอา ถือที่ล่ะ ว้ากระปูก็มีป่นกระปูอ่ะ ไอ้ยะ เอาคันอยู่ได้มือมาซื้อกระปูไปป่นได้นี่ ไปถือดีๆจ้ะ ไป อ๋อหอยเล็บหมากก็มี <laughs> มีเบิด
กลับบ้านเลย
ว้าคักคักเฮ้ยอันนี้ อุ้ยไข่มดแดงก็มีผู้ ผู้ เอิ้งแมงอันนั้นก็มีผู้ แมงตะโนด ป้าตั๊กแตนก็มี ไข่มดแดงอิหยังก็มีเบิด อุ้ย คักอะ ถ้าก็มาเห็น ของบ้านเฮามีเบิดอะ
อยู่บ้านต่างๆหาบ่เมือนหัดจะบ่เมือน
เออ อยู่บ้านต่างๆบ่ม่วน โอ้ยหนังพู้ ตั้งสิอ้อม หนังอิหยังก็มีเบิดพี่น้อง มีแบบบ้านเฮาเบิด โอ้ย คนถ่ายกล้องก็ได้ ไป เจอกันอยู่บ้านซะ มาถึงแล้ว
แม่
ฮะ
ป๊าป๊าไม่เคยมาหาหนูเหรอ
ใครอ่ะป๊าป๊า ใครป๊าป๊า
พ่อไงพ่อเซนไง
อ๋อ พ่อ
ป๊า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 ไม่ทำ ป๊าป๊าไปทำงานหาเงินมาหา ป๊าป๊าไปทำงาน หาเงินมาให้เมียแล้วก็ไปซื้อเหล้าเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ค่ะ
อ้าวรถอันนั้นมันพังเหรอ
อืม พ่อ พ่อทำงาน พ่อไม่มาหรอก
อ๋อ
พ่อติดงาน ไปไปเอา เอาข้าวมันไก่ในกล่องหนึ่ง
กินบ่เขา
แต่สิกินป่นเด้อกินข้าวมันไก่ นึ่งผักลวกผัก
กินป่นค่ะแม่
กินป่นบ่
อาหารไทยมันบ่แซ่บปานใด
เขาจะกระทากินป่นซะ เอาบ่ข้าวมันไก่
ไปกินปุ่นลูกไก่เนาะไอ้นี่หัวไอ้นี่เอาปีงูขึ้นไปกินหนึ่งหนึ่ง ไป ไปกินมาไอ้ที่ต้มยา
หาเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง ขายได้อยู่บ่
ใช่แต่ว่าคืออะไรเพราะว่าของบ่หลาย
อืมเอา
เป็นหยังป่นปลา
ป่นกบอืม ซื้อกบมาป่นมาซุบซุบใส่เห็ด
ผักหอมได้มีบ่
น้าสาวว่าบ่ซื้อ
มีหอมป้อมอยู่หอมป้อมหอมเปรย์มีกูซอยไว้
เออเออพอแล้วสำคัญ
เอ๊ะหมากอันนี้ไปดูอ่ะบ่
แล้วไป เอาไว้ติเฮ้ย
เอาเอาไปดูอ่ะกินกับคน ที่หนึ่งแต่ว่าผักค่ะ
มีแต่ผักอันนี้แหละสิต้ม แล้วสิ
ต้มด้วยกัน
ลวกผักปังให้อีปานซื่อๆ
ไปต้มกับป่นเนี่ย
เอามาสิ
มาต้มใส่กัน
พี่น้องมาเลย ซื้อผัก ว่าสิซื้อข้าวมันไก่ให้ใช้ปะใช้ปานก็บ่กินครับ อยากสักบายเพิ่นกินป่น ถึงห้องแล้ว ของอีสานก็หลายเนาะพี่น้อง ไข่มดแดงอิหยังก็มีเนาะบ่รู้ว่าโลเท่าใด บ่ได้ถามค่าลูกสาว เดี๋ยวเราสิเฮ็ดกินก่อนเนาะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย